โอเคพี่น้อง เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่สวนมันเนาะ เอ่อว่าสิลงไปบ้านแบงก็บ่ทันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาคนมันซอยพี่อ้ายก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ลกปะหลายแหละ บ่มิกก็บ่ได้มาซอยเพิ่นมีแต่ไปถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย เอ่อ ก่อนอื่นหมดก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาสู่ช่องบ่าวมิกเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวมิก channel เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้อง มา เอามันขึ้นรถ เมื่อบาทพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอ่อนี่ทีมงานเฮา สบายดีเด้อเสียปองอ่ะบ่าวปอง บ่าวปองคนโกเนาะพี่น้อง <laughs> ตัดเลย ใส่ผ้า ถอยเขา พี่เลยบ่ ถอยมานี่เลย หัวมันก็คือว่าใหญ่อีหลีเนาะ
งามงาม
สบายดีเด้อ
สบายดี
เออ สี่คนมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นก็บ่สบาย แต่เกิดอุบัติเหตุนั่นแหละ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลยพี่น้องเอ้ย พอพอพอ เอาผ้ามาเลยเด้อ
พระอยู่รถ
ผ้าตัดขึ้นเลยเหรอ
ท้ายนี่ยังวะอยากเห็นหัว ตาลูกสุดก่อนนู้
ตัดไว้ไว้เด้อ <laughs>
โอเคโอเค หัวมันมันก็บ่ใหญ่
อ่า
ปะปะลัง
มันก็หลายปีแหละบ่งามแล้วมันก็ ไปบางพุ่นนี่สิเป็นกกมักจ้องพี่น้องเอ้ยเห็นกกสูงๆอันนั้น ดงมักจ้องแต่ว่าหมดแล้วเหลือน้อยเดียวแล้วเขาปั๊มหมดแล้ว โอเคพี่น้องเอ้ย สิอัปเดตเลยก็บ่เป็นพี่น้องอยากเฮ็ดเวียกแน่ ถ่ายเป็นบางครั้งบางคราว หัวมันก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย ว่ามีก็หยุดมื้อนี้ว่าสิลงบ้านแวงก็เลยบ่ได้ลงพี่น้องเอ้ยบางทีก็ถ้าแล้วไวบางทีก็สิได้ลง ค่า ผ้าคือบ่เข้านี่ตัดนี่
โอ้บ่ได้ทน
<laughs> อืม เออสิเต็มรถแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ตัดกับ บ่าวป้องเพิ่น นี่ นี่แหละ โอเคพี่น้อง ต่อขั้นที่สองอีกพี่น้องเอ้ยนี่ ขั้นนะเต็มแล้วจะได้เมื่อยบ่บ่าวโป๊ะ โอ้ยบ่าวป้อง <laughs> เออ
เมื่อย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  แดดก็ร้อน
แต่ฮ้อนอยู่แต่บ่สู่อยู่บ้านแบงเนาะพี่น้องเนาะ อืมแค่นี้ ว่าฮ้อนก็ฮ้อนอยู่แต่บ่ปานใดพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเต็มแล้วพี่น้อง ขั้นแต่นั้น เต็ม ต่อขั้นที่สอง ว่าสิลงไปบ้านแบงมันนี่ก็ ค่าพี่น้องเอ้ยนี่แหละมาคนมันซอย
คนมันสำปะหลัง
แมนมันก็หลายปีแล้วนะบ่ใหญ่ว่ามัน ดินนี่เพิ่นปลูกแต่ปีสองพันสิบแปด เนื่องจากว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยปลูกแบบธรรมชาติพี่น้อง มีก็มีแต่ไปถ่ายคลิป แล้วบ่ได้มาซอย มื้อนี้ ให้ทีมงานไปจักเข้าไปพอก็ เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ยังประมาณสี่คันรถพุ่นประจักษ์เนาะ อือ ประมาณสี่คันรถพี่น้องเอ้ยจังสิหมดแต่เพิ่นลกปะหมดแหละมีแต่มาคนตัดใส่รถเมื่อพักผ่อนกันแต่หัวมันใหญ่นี่ม่วนอยู่เนาะ
อืม
หัวมันมันน้อยพี่น้อง
หัวมันก็บ่ใหญ่ห่านี่นะบ่ใหญ่
อืม บ่ใหญ่
ส่ำด้านผานี่
หลายปีแล้วเราเฮ็ดกะแต่ก็เฮ็ดไป
ไปจั่งซั้นแหละ
อือ
เขาบ่ปะให้สวนว่างเปล่า
สิใส่ฝุ่นก็บ่มีทุนปลูกแบบธรรมชาติเอานี่
เฮ็ดพอใช้ชีวิตในครอบครัว
จะได้ทางนั้นคือผู้เดียวหั่น <laughs> มันสิเต็มนะพี่น้องเอ้ยคันนั้นป้ายเพิ่นตัดนะผมก็มาตัดคันนี้ที่ก็วางพุ่นแหละบางทีมันสิแล้งพุ่นแหละเมื่อใส่นี่พี่น้องเอ้ยสิเข้าไปอัปเดตน้องน้อยน้องใหม่เพิ่นยินคือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีบ่จากสาวนิดเพิ่นมาสิไปลิ้นน้ำน้องเพิ่นช่วยเหลือสู้ได้สู้ได้บ่าวปอง
อืมสู้สุดใจแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
คือยังห่างบ่มีคือเขา
อ่าบ่มีไผดอกสิหังมี
เฮ็ดมันนี
อืม่
สี่ห้าปี
เลือกเกิดบ่ได้ดอกเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ
เฮ็ดมันพอได้เงินได้คำซื้อข้าวซื้อน้ำ
อืม มามามาจับกล้องให้บ่าวมิกนี่มา <laughs> ฮะโตให้บ่าวปองเพิ่นจับกล้องให้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเปลี่ยนกันให้เพิ่นจับกล้องครับถ่ายลายกับข้าวนี่พี่น้องเอ้ยข้าวอยากให้มันแล้วถ่ายเป็นบางครั้งบางตอนเอา
ໄວໄດ້ບ່າວມິກເພິ່ນຕັດນີ້
อาชีพ อาสิลงไปกับทีมงานนี่ก็โอ้ค่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางพี่อ้ายเพิ่นก็บ่มีคนนี่กะมาสองคนนี่ก็คอแห้งเขามาบ่มีเลยบ่ได้ลงไปเลยมาซอยลาวอีกลาวก็ลกปะลายมือแล้วเนาะ พี่พี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตอยู่บ้านภายในแต่ลมพี่น้องเอ้ยทางนี้ภายในแต่มันลมอากาศพอเย็นแน่มันลมละโอ้ยผ้าบ่มิกบ่เป็นตัดผ้านั่นใส่กรุ๊ปยากพี่น้องน้อง
อืมบรรยากาศดีเว้ย
ลมดีเนาะ
อืม
ลม ให้แน่แต่ลมพี่น้องอะ โอเค โอเคพี่น้องเอ้ย ถอยรถขึ้นไปอีกเนาะ ขึ้นไปเอาอยู่เทิงอีกมันใกล้ลายเลยเอาขึ้นรถกัน ถอยขึ้นเลยถอยขึ้นเลย โอเคน้องเอ้ย อากาศก็ร้อน ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยว่ามัน โอ้ แดด เมฆห่างเป็นห่าง ความแดดพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยบ่าวมิกก็สิได้จบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเอ้ย มีแต่อัปเดตนี่แหละมื้อนี้ บ่าวมิกมาลกมัน คนมันนี่แหละพี่น้องซอย พี่น้องเอ้ยกาสิขอตัวลากเนาะพี่น้องเนาะเท้าให้มันเต็มรถเท้าเมื่อ เพราะว่า ยังหลายพี่น้อง กาสิได้อัปเดตแต่เพียงแต่ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดมา เฮ็ดเวียก เลยบ่ได้ไปทางทีมงานมื้อนี้ มาซอยทางพี่อ้ายเพิ่นเนาะเพราะว่าเอื้อยก็คือเห็นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ เกิดอุบัติเหตุ ช่วงรถนี่แหละ รถเดินตามนี่แหละ มอกทับเอื้อยช่วงนั้นก็เลยบ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย มีแต่พี่อ้ายเฮ็ดผู้เดียวบ่มีก็ไปถ่ายคลิปก็เลยมาซอยเพิ่น ก็มื้อนี้มาซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ก่อนอื่นหมดก็ กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาสู่ช่องบ่าวมิกเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวมิกเนาะ <coughs> ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเฮงปังๆบ่ว่าหน้าที่การงานใดก็ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญเงินคำไหลมาเทมาพี่น้องเอ้ย ขอให้ชีวิตได้เฮงปังๆขึ้นไปขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปนี้บ่าวมิกก็สิได้ขอตัวลาก่อนพี่น้องเอ้ยไว้พบพ้อกันคลิปหน้าหรือ <coughs> คลิปต่อๆเนาะ คลิปนี้บ่าวมิกก็สิได้ขอตัว ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อ บ๊ายบาย.